สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิป สิบสอง ราศีนะคะ ทีนี้คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ เป็นการพูดถึงการพักองศาของดาวเสาร์กับดาวพุธ ว่าจะมีผลอย่างไรกับชาวราศีกุมกันนะคะ ทีนี้เราก็รู้ว่า ดาวเสาร์กับดาวพุธเนี่ยพักองศา ชาวราศีกุมจะเป็นยังไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวเสาร์ก่อนนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยจะพักองศาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สามพฤศจิกายน ทีเนี้ยโดยบริบทของดาวเสาร์แล้วเนี่ยทางโหราศาสตร์เขาว่าโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์ และการโคจรของพระเสาร์เนี่ยเป็นการโคจรที่ช้า ทีนี้พักองศาก็ทำให้ช้าลงไปอีก เราก็ต้องมองไปดูว่า ดาวเสาร์ของชาวราศีกุมคืออะไร ดาวเสาร์ชาวราศีกุมคือวินาศ ซึ่งมากุมลัคนาของคุณเนี่ย ก็ต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าที่ผ่านมาบริบทชีวิตของแต่ละคนน่ะเป็นเรื่องอะไร ก็เป็นเรื่องอะไรบ้าง บางคนเป็นเรื่องของปัญหา ปัญหาคุณน่ะในช่วงสี่เดือนเนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้ใครมีปัญหาอยู่ยังแก้ไขไม่ได้ ในสี่เดือนนี้ก็ยัง ยังหาที่แก้ไขได้ช้า หรือในสี่เดือนเนี่ย ใครมีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณก็จะหาวิธีแก้ไข คือมันได้นะ มีวิธีแก้ไขแน่นอน แต่การแก้ไขเนี่ย มันจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขหน่อย อาจจะช้าออกไป หรือบางคนในช่วงสี่เดือนเนี่ย อาจจะต้องการมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ อยากอยู่คนเดียว อยากทำอะไรคนเดียวเงียบๆก็ได้ ของแต่ละคน แม้กระทั่งบางคนเนี่ย ในช่วงสี่เดือนน่ะคนรอบตัวของคุณเองอ่ะ อาจจะมาวุ่นวายอยู่กับตัวคุณก็ได้ แต่ก็ดูตามบริบทของหน้างานของแต่ละคนนะ แต่นะมองดูว่าถ้าเราคิดในมุมบวกนะว่าถ้าพระเสาร์พักเนี่ย อาจจะเป็นการให้ว่าให้มาสำรวจตัวเราเองไหม ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เกิดเพราะคนรอบตัวไหม หรือคนใกล้ชิด หรือตัวเราเองไหม ก็อาจให้ไม่ทบทวนก็ได้ เพราะเดี๋ยวพอพระเสาร์เดิน เดินหน้าปุ๊บ สิ่งต่างๆ มันก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ ในช่วงสี่เดือนก็อาจจะให้คุณมาพัก พัก เรามองในแง่ดี พระเสาร์ให้คุณพักเนี่ย พักจากการไปคิดมากหลายๆเรื่องก็ได้ หรือให้มาดูเนี่ยที่บอกว่ามาสำรวจตัวเราว่าทุกอย่างปัญหาที่มันมีเกิดขึ้นเพราะอะไรจากใคร แล้วก็จัดระบบใหม่ จัดระบบชีวิตของตัวเองใหม่ แต่ก็มองว่าในช่วงสี่เดือนนะสำหรับเคสที่มีปัญหาจริงๆ ไม่ต้องกังวล เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวพระราหู ซึ่ง ดาวเสาร์กับพระราหูก็เป็นคู่มิตรใหญ่ ยังไงคุณมีวิธีแก้ไขปัญหานั้นได้ แต่ทุกอย่างมันอาจจะช้าไปหน่อย ก็ขอให้ใจเย็นๆ เพราะว่าอะไรอ่ะ ชาวราศีกุมภ์ถือเป็น อ่าเขาเรียกธาตุลม เวลาทำอะไรก็จะมีความแบบว่องไวคล่องแคล่วเหมือนลมอ่ะ ก็ทำตามอารมณ์ตัวเอง เหมือนคนที่เอาเอ่อ เอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะ ทำอะไรก็ตามอารมณ์ของตัวเอง แต่น้ามองว่า ชาวราศีกุมเป็นชาวราศีหนึ่งที่ฉลาดนั่นแหละ แต่ที่ทุกอย่างอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลานะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรให้มันว่องไวเนี่ย ถึงบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยอาจจะให้กลับมาทบทวนตัวเองก็ได้ ว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆ คนใกล้ตัวคนรอบตัวสาอะไรก็สถานการณ์สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากใคร อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้เราดูที่ดาวพุธกันมั่ง เห็นไหมว่าดาวพุธเนี่ยเขาจะพักองศาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหา ช่วงที่พุธพักเนี่ยมันจะเป็นเรื่องนี้ จะเป็นเรื่องของคำพูด การสื่อสารต่างๆ ความคิดด้วยนะคะ แล้วก็ รวมถึงสื่อออนไลน์ เราคอมเมนต์เขา เขาคอมเมนต์เรา แม้กระทั่งการติฉินนินทา การใส่ร้ายป้ายสี การพูดจาหลอกลวง และก็เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของไอ้นั่น เอ่อ เรื่องของ ข่าวสารที่คุณได้ยินมาในช่วง สิบเก้า วันเนี่ย เช็คกันให้ดีๆ ว่า จริงหรือไม่จริง และเรื่องเช็ค เช็คที่เวลาสั่งที่เขียนกันว่าจะเด้งหรือไม่เด้งนะ แล้วก็เริ่มรวมถึงเครื่องมือสื่อสารต่างๆ คือ โทรทัศน์ อ่า โทรทัศน์ วิทยุ ไอพง ไอแพด คอมพิวเตอร์ อาจจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ต้องดูตามหน้างานแต่ละคนนะ แต่ทีนี้ถ้าสำหรับชาวราศีกุมแล้วดาวพุธเป็นเรื่องของปุตตะกับมรณะ อยู่ในเรือนอริ ก็ต้องดูว่าบุตรบริวารของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องคำพูดเนี่ย เราต้องดูว่าสำหรับบางคนนะ ถ้าบุตรหลานบริวารของคุณเองเนี่ย เป็นคน อ่า พูดจาดี เป็นคนพูดจาอ่อนหวาน อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วเงี้ย คือไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ก็ต้องมองเรื่องของสุขภาพว่าอาจจะมี เอ่อ เจ็บไข้ได้ป่วยตรงช่วงแขนปากท้องกระเพาะก็ได้ แต่สำหรับบางคน บุตรบริวารที่แบบ ดื้อแล้วก็แบบเพศแบบ ห้าวๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เกิดจากอะไรคำพูด การที่บุตรหลานบริวารเราไปเขาเรียกไปแซวคนอื่นบ้างหรือไปคอมเมนต์ตามโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันก็เยอะอันนี้ก็ต้องระวังว่ามันจะปัญหาเกิดขึ้นได้ทีนี้นะก็บอกว่าถ้ามีปัญหาปัญหาเกิดขึ้นได้คุณยังสามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้นะเพราะอะไร ดาวเจ้าเรือนอริคือดาวจันทร์และพุธ เนี่ยพุธกับจันทร์เขาเป็นคู่คู่มิตรกันก็มองว่ายังสามารถพูดจาไกล่เกลี่ยกันได้นะ อะไรผิดอะไรถูกก็ว่าไปตามนั้น ถ้าลูกเราผิดเราก็ต้องว่าไปตามผิด ถ้าลูกเราไม่ผิดเราก็ ก็ก็ไม่ผิด ถ้าถ้ามันหนักจริงๆก็กรณีสมมติว่าถ้ามันไกล่เกลี่ยกันไม่ได้จริงเราก็ต้องใช้หลักกฎหมายเข้าไปช่วยอันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันเกี่ยวกับดาวพุธเนี่ย ฝากทุกคนเลยว่า ให้ฝึกพูดคำว่า ขอบคุณกับขอโทษให้ชินปากเพราะคำสองคำนี้จะช่วยให้สถานการณ์ตรงนั้นนะคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะอันนี้นะก็ฝากไว้นะคะยังไงก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะแล้วก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกันที่มากดติดตามกดแชร์กันนะคะ ยังไงก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ขอบคุณนะคะ